ดีค่ะ วันนี้จะมาถ่าย vlog ชุมชนของ ตนเองค่ะ อยู่หมู่บ้านสิบหมู่ที่ สิบสอง ตำบลห้วยกระเจาอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ชุมชนของเรามีแทงน้ำนะคะ แทงน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ แทงน้ำเก็บเอาไว้ใช้ น้ำในแต่ เวลาไม่มีน้ำใช้ค่ะ และก็ปลูกผักสวนครัวอยู่ตรงนู้นนะคะ ความพิเศษของชุมชนของเรา มีน้ำบาดาลใช้ทุกปีค่ะ ชุมชนของเราไม่เหมือนชุมชนอื่น ชุมชนของเรามีสระ สระหลวงค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ นี่คือชุมชนของเรานะคะ มีทั้งข้างในและข้างนอกนะคะ ชุมชนของเรา มีต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ